วันนี้ก็มาที่ ศูนย์ราชการจังหวัดน่าน มาดูแลเรื่องการแก้ไขหนี้นอกระบบโดยเฉพาะนะครับมีทั้งทาง ท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครอง และก็ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาผู้บัญชาการภาคห้า นะครับเรามาพูดคุยกันเรื่องของปัญหา หนี้นอกระบบซึ่งปัจจุบันที่น่านเองก็มีเข้ามาแจ้งแล้วประมาณห้าร้อยกว่าราย แต่ว่าเข้ามาตามได้ประมาณแค่ร้อยกว่าราย นะครับร้อยกว่ารายเท่านั้นเองนะครับเป็นมูลค่าหนี้ประมาณสามสิบสามล้านซึ่งถือว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมมาที่เราเปิดลงทะเบียนมานี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงมหาดไทยที่เป็นเจ้าภาพตรงนี้ นะครับแต่ว่าเรามานั่งดูกันว่ามันจะสามารถทำอย่างไร ให้ดีขึ้นกว่านี้อีก นะครับโดยการที่เราเข้าใจว่าปัจจุบันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าห้าร้อยรายมาลงทะเบียนไว้แต่ตามได้แค่ร้อยกว่ารายมันน้อยไปหน่อย นะครับอาจจะมีเห็นว่าข้อมูลขาดบ้างเบอร์โทรศัพท์ไม่เต็มบ้างอะไรบ้างผมก็ได้มีการสั่งการไปนะครับแล้วท่านรองนายก อนุทินเองก็มีการสั่งการไปที่ มหาดไทยว่าให้ลงไป proactive หน่อยลงไปควานหาคนเหล่านี้ออกมานะครับถ้าเกิดในอำเภอไม่พอก็ใช้กำนันกำนันไม่พอก็ใช้ผู้ใหญ่บ้านตามลงไปเพื่อที่จะดึงเขาเข้ามาให้ได้เขาก็จะได้เข้ามาสู่ระบบในการไกล่เกลี่ยหนี้สินได้ตรงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยเราให้เข้ามาลงทะเบียนในเวลาทำการของราชการ แต่ผมเมื่อกี้พูดคุยกันเองเนี่ยทางท่านรองนายกก็บอกว่าน่าจะเราจะเปิดตลาดนัด แก้หนี้นอกระบบ นะครับโดยการที่เซตวันมาเลยเสาร์อาทิตย์วันหนึ่งเนี่ยเราตั้งที่ศาลากลางจังหวัดนี่แหละ แล้วก็เอาทั้งฝ่ายการปกครองสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงการคลังธกส แล้วก็ออมสินมาด้วย นะครับมาเปิดเลยมาเปิดเต็นท์แล้วก็รับฟังปัญหาเลยนะครับแล้วก็จะได้แก้ไขปัญหากันได้อย่างอย่างบูรณาการ นะครับเมื่อกี้ก็มี ตัวอย่างมา สามสี่ เคสนะครับบางท่านนี่น่าสงสารมากบอกว่าเงินกู้อยู่ แปดหมื่น บาท จ่ายดอกเบี้ยวันละ สี่พัน ดอกเบี้ยนะวันละ สี่พัน ดอกเบี้ยอย่างเดียววันละ สี่พัน จ่ายมาหลายปีแล้วจ่ายมาหลายแสนบาทแล้ว ขอโทษทีนะครับดอกเบี้ยวันละ สี่พัน บาทเนี่ย เงินเดือนออกมาแล้วนะคูณมาสามสิบวันเนี่ยเยอะกว่าเงินเดือนนายกนะ ถ้าท่านฟังแล้วมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะ วันละ สี่พัน บาท วันละ สี่พัน บาทต้องจ่ายดอกเบี้ยกับเงินต้น แปดหมื่น บาทจ่ายมาหลายปีแล้ว เคสนี้เนี่ย ผมก็สั่งทางผู้บัญชาการภาคห้าไปว่าต้องเรียกมาเจรจาแล้วจบเลยเพราะจ่ายมานานแล้วมันทบต้นไปหลายหนแล้ว นะครับต้นลบทบต้นแล้วดำเนินคดีด้วย แต่ว่าทางลูกหนี้เองก็มีความกังวล ว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีความเรื่องของความปลอดภัย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้ความมั่นใจว่าเรารับประกันความปลอดภัย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผมรับประกันความปลอดภัยของของลูกหนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเกิดอะไรเกิดขึ้นไม่ได้กับลูกหนี้คนนี้ นะครับ ตรงนี้เราทำเป็นตัวอย่างเลยในการที่เราจะแก้ไขหนี้อย่างบูรณาการ นะครับ แล้วก็ต้องดำเนินคดีต่อด้วย นะครับ อันนี้ก็มาฟังปัญหาที่พื้นที่เลย นะครับ ก็ขอขอบคุณหน่วยงานพื้นที่ที่ได้จัดมาพูดคุยกันจริงๆจังๆไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องที่สำเร็จมีแต่เรื่องที่ดีๆ เรื่องไหนที่มันยังอยู่ในขั้นตอนในการเจรจาไม่ได้รับการร่วมมือจากท้องที่ ยกตัวอย่างเช่น พอมีปัญหามาคุกคาม เรียกไปที่ตู้ตำรวจ ตำรวจก็บอกว่าจ่ายเงินเข้าไปเหอะมันก็จบ ผมไม่ผมไม่พูดถึงว่าในอดีตเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ไม่ได้มาเอาโทษกับ ผู้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แต่ผมบอกว่าเราเริ่มต้นกันใหม่วันนี้ เราแก้ไขปัญหากันดีกว่า นะครับเป็นหนี้อยู่ แปดหมื่น จ่ายจ่ายอยู่วันละ สี่สี่พันเนี่ยผมคิดว่าผมคิดว่ามันมันเกินไปแล้วล่ะ นะครับ สังคมไทยอยู่ไม่ได้หรอกนะครับ เป็นหน้าที่รัฐบาลนี้ที่เราต้องขจัดปัญหานี้ให้หมดไปแล้วคืนรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ